สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมมีรถ พิเศษมานำเสนอนะครับ นี่ หล่อๆแบบนี้ เท่ๆแบบนี้ อย่างกับยานแม่ ในคลิปนี้เป็น Can-Am Spyder F3 Limited นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited ด้วยนะครับ เป็นรถ3ล้อ2ล้อหน้า1ล้อหลังนะครับเป็นรถในฝันของผู้ชายหลายคนก็รวมถึงผมด้วยอีกเช่นกันนะครับ ผมก็ได้จับไอตัวสามล้อมาก็นานอยู่นะ ก็น่าจะเกิน10ปีอยู่นะครับ ตั้งแต่ตัวโฉมแรกๆนะ ก็มีโอกาสได้ลองขับได้ครอบครองอยู่ในระยะสั้นๆนะ แต่นั่นแหละเป็นพ่อค้าเนาะ เพราะฉะนั้น พ่อค้ามักไม่มีรถเป็นของตัวเอง อันนี้เป็น สไตล์ของผม <laughs> คนอื่นอาจจะมีแต่ผมไม่มี <laughs> ใครขอซื้อก็ขายหมดแหละนะครับ นี่ คันนี้นะครับมาด้วยสีดำนะครับ สีเนี่ยต้องบอกว่าเงาวับนะ สีเดิมทั้งคันนะครับ และต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าคันนี้แรปใสพรีเมียมมาทั้งคันนะ ที่เห็นแบบนี้คือ แรปใสมานะครับ นี่ แรปมาทุกจุดเลย แม้กระทั่งชิวหน้าก็แรปมานะครับ เนี่ยตรงพวกนี้แรปมาหมดเลย นะครับ กิฟนะครับกิฟนี่ นะครับ จะมี เบาะเนี่ยจะมีคำว่า Limited อยู่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ชัดเจนเลย Spyder F3 Limited นะ ที่กล่องด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้เป็นคำว่า Limited นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ นี่โอ้โห ช่องลมข้างหน้านี่มาถึงมามากเลย แต่บางคนกลัวว่าช่องลมขนาดนี้โดนหินดีดนี่หม้อน้ำเสียแน่ไม่ครับ หม้อน้ำเขาซ่อนอยู่ด้านข้างซ้ายขวานี่ครับ นี่ นะครับ ด้านขวาก็มี ด้านซ้ายก็มีนะพัดลมก็จะเป่าออกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาแล้ว ตรงกลางนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ ว่าหินมันจะไปทำอะไรหม้อน้ำนะ เพราะหม้อน้ำมันอยู่ด้านข้างนะโอกาสที่ จะเสียหายได้น้อยมาก แล้วก็มีคีบกันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ช่วงล่างนี่ข้างหน้าเป็นปีกนกนะ นี่เดิมๆนะ นุ่มมากเนี่ย ผมลองเหยียบให้ดูนะ ว่าช่วงล่างเขานุ่มขนาดไหนเนี่ย นุ่มมาก แล้วก็ขับดีมากนะครับ คือโดยปกติเนี่ย ตัว Spyder Can-Am เนี่ย อย่างชกโฉมก่อนหน้านี้นะ ช่วงล่างก็โอเคแหละ แต่มันก็ ยัง ถ้าคนเคยขับอะบอกให้เลยว่าตัวใหม่เนี่ย ขับง่ายมากแล้วก็ช่วงล่างดีมากนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมันเป็นตัวเครื่องใหญ่นะตัว Spyder Can-Am เนี่ยก่อนหน้านี้จะเป็นตัวเครื่อง900กว่าซีซีนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,300 นะ 1,330 ซีซีนะเป็นเครื่อง Rotax นะครับเป็น3สูบเรียงนะครับนี่เครื่องอยู่ตรงนี้นะ นี่แล้วก็คันนี้มีของแต่งด้วยนะ นี่มีคอท่อนะ แล้วก็มาด้วยปลายท่อนะ นี่ของ Akrapovic นะครับเป็นรุ่น2รูนี่ Akrapovic for Can-Am นะตรงรุ่นนะ ท่อชุดนี้ก็เกือบแสนนะ นี่คันนี้ของแต่งเพียบ นะครับแล้วก็รุ่นใหม่แล้วหน้าจอก็จะเป็น LED นะครับ 7.8 นิ้วนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยมันดูอลังการมากเลยเพราะว่า มันมีกล่องนะเพื่อนๆเนี่ยกล่องขนาดใหญ่ นะครับเปิดค้างได้แล้วก็ด้านข้างก็จะมีกล่องอีกนะ เปิดนี่มันไม่มีโช้คเหมือนโกวิงนะเปิดทีนี่แอบตกใจเลยนะจับไว้หน่อยก็ดีนะเพราะเขาใช้แค่สลิงเวลาเปิดปุ๊บมันก็ปึ้งอย่างเงี้ยนะครับมีตัวกั้นสัมภาระให้นะครับตัวนี้ถอดออกได้นะครับแต่จริงใส่ไปก็ดีนะใส่ไม่ลงล็อก โอเคมันก็จะกั้นสัมภาระไม่ให้กันสัมภาระไหลออกมานะ ก็เนี่ย โหลดได้ใน limit 6.8 กิโลนะ15 LB นี่ลิตรนะใช่ไหม ก็กว้างอยู่นะใส่เสื้อผ้าเดินทางสบายอ่ะเนี่ยเวลากางออกมานี่ เบลอเลย นะครับ อันบนนี่โคตรใหญ่อ่ะคือใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไซส์ใหญ่นี่สบายๆเหลือๆเลยนะเพราะว่ามันลึกแล้วก็กว้างมาก นะครับอันนี้มีช่อง USB ชาร์จให้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากชาร์จคู่มือ เอกสารทุกอย่างอยู่ครบนะครับใบนำเข้าทุกอย่างศุลกากรสรรพสามิตเสียมาเรียบร้อยหมดแล้วคันนี้ต้องบอกว่า นี่แล้วที่กล่องเขาจะมีพรมเป็นยางนะนี่ บุให้ทีนะมันจะได้ไม่ดังนะนี่ของตรงรุ่นเลย สวยๆใสๆแล้วก็ที่กล่องท้ายเนี่ยจะมีไฟเบรกด้วยนะนี่มีไฟเบรกดวงที่3อยู่นะครับข้างๆก็จะเป็นไฟเบรกอย่างนี้นะสวย นะครับ แล้วก็ นี่ปิดตรงนี้ละ มีนี่ อุ่นมือนะ สำหรับผู้โดยสารหลังเนี่ยตรงนี้นะมันอุ่นได้ด้วยนะ นี่ ปกติเราเห็นแต่ ข้างหน้าใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มีข้างหน้าอยู่แล้วเนี่ยตัวอุ่นมือนะครับปลอกมืออุ่นนะอยู่ด้านหน้า แต่เราไม่ค่อยเห็นปลอกมืออุ่นที่อยู่ด้านหลังส่วนใหญ่จะเจออย่างพวกโกวิงเนี่ยก็จะเป็นเบาะหลังเบาะตรงนี้จะอุ่นนะครับแต่อันเนี้ยเป็นมือจับนี่อุ่นนะ ก็ช่วยได้นะผมลองเปิดได้ใช้งานได้แล้วก็เบาะเนี่ยนุ่มมากนะครับนุ่มนะครับมีที่พิงหลังคนขับ คนซ้อนขนาดใหญ่ นะครับพิงได้เลยสบายๆนะครับเครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังลำโพง นะครับ เป็นแบบ2ทางเลยนะ เป็น tweeter นะครับ เป็น2ทาง เป็นแยกชิ้นเนี่ยพรีเมียมมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของ เก็บแว่นตา เก็บสายชาร์จ เก็บอะไร อันนี้มี ที่ชาร์จ USB มาให้ด้วย แล้วก็เป็น AUX นะครับ อันนี้ผมใส่สายไว้อยู่นะครับสำหรับ Connect ตัวแอปพลิเคชัน BRG นะ ก็แสดงผลแผนที่ผ่านจอตรงนี้ได้เลยนะครับนำทางเราไม่ต้องไปดูมือถือละโอ้โห เจ๋งนะ คือเทคโนโลยีมันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ แล้วก็ที่วางเท้าเนี่ย คนซ้อนกับคนขับเนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับ คนขับเนี่ยผมจำได้ว่ามันปรับได้นะ มันปรับได้ นะครับ นี่เครื่องยนต์ Rotax นะครับ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาในพวก เจ็ตสกีนะ เครื่องยนต์ Rotax นะครับ นี่ข้างในก็สะอาดสะอ้านนะล้างมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ สวยครับแรปใสมาทั้งคันเลย นะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อแม็กนะ ดิสเบรกคู่หน้ามาพร้อมเบรก Brembo นะ อันนี้เป็น Brembo ตรงรุ่นจากโรงงานนะ คือเราไม่ได้มาใส่เพิ่มนะ คือรุ่นนี้มาเป็น Brembo มาให้แล้วนะครับ คันนี้ที่จะขาดเนี่ย ที่ผมมองแล้วเนี่ย คนซื้อไปเอาไปแต่งเพิ่มเนี่ย ช่องสปอตไลท์มันไม่มี มัน <laughs> เป็นฝาปิดอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ผมดูในเว็บไซต์ ไอ้ดูใน Shopee ใน AliExpress นะ มีของแต่งนะ เป็น Daytime เป็นไฟสีขาวสีส้มนะ ตรงนี้สวยดีมากเลย ไม่แพงด้วย 2,000 กว่าบาทเองอะตอนแรกว่าจะซื้อมาใส่อยู่นะครับ ส่วนไฟหน้านี่ใส่เป็นหลอด LED แล้วโคตรสว่าง ไฟหน้าแต่งก็มีขายนะใน Shopee นะ เป็นลูกแก้วแบบ LED ลูกแก้วสวยๆเลย เหมือนพวกเบนซ์น่ะ นะครับ แต่อันนี้ก็ใครอยากเอาไปแต่งนะ แล้วก็จะมีของแต่งอีก เป็นไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะ โอ้ ของแต่งมันเยอะนะครับ ตัวนี้เมืองนอกนี่นิยมกันเลย ขับกันเป็นก๊วนเป็นแก๊งเลยดีกว่านะครับ เท่ คันนี้ได้ท่อก็คุ้มแล้วอะเพราะเสียงอย่างมัน เดี๋ยวผมสตาร์ทได้ฟังอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ให้ดูสภาพรอบคันก่อนนะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยขับด้วย เพลานะเพื่อนๆ ไอ้ขับด้วยสายพานผู้ผิดนะครับ Spyder Can-Am เนี่ยมันจะเป็นสายพานอยู่แล้วนะครับ เหมือนพวก Harley Davidson อะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะนุ่มเงียบนะครับ นุ่มเงียบไม่เหมือนโซ่นะครับ แล้วก็เนี่ยขึ้นมานั่งเนี่ยโอ้โหเนี่ย ช่วงล่างนี่นุ่มมากนะครับ นุ่มนวล นะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะ นี่จะมีบวกนี้ แล้วก็มีลบด้านหน้านะ นี่นะครับ เกียร์เนี่ยเป็นกึ่งอัตโนมัติก็คือ สตาร์ทรถมันจะเป็นเกียร์ว่าง เดินหน้าเราก็กดนี่ 1 2 3 4 5 6 6 speed นะคันนี้เครื่องยนต์ 1330 cc 6 speed เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางไกลโคตรสบายนะครับ แล้วก็ส่วนเวลาทดเกียร์ลงเนี่ยเราจะทดเองก็ได้ แต่ว่าเขาระบบของเกียร์รุ่นนี้เขาจะทดเกียร์ให้ตามความเร็วที่มันลงมาเรื่อยๆนะก็ทดเกียร์ให้เราอัตโนมัตินะครับตามรอบ แล้วก็ท่อชุดนี้กับพร้อมคอท่อเนี่ยเสียงอย่างซุปเปอร์คาร์นะเวลาลากนะวู้แล้วสับเกียร์นะปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเลยนะโคตรมัน แล้วก็มีเกียร์ถอยด้วยนะครับ มันต้องมีนะ เพราะว่าไม่งั้นเข็นเหนื่อย แล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้า นะครับ ระบบเบรกมือเป็นไฟฟ้า พวกนี้ก็เป็น จอยสติ๊ก control หน้าจอนะ แล้วก็ volume เสียงแต่อะไรต่างๆ ด้านนี้ก็แอบมี cruise control ด้วยนะ นี่ cruise control เปิดปิดได้นะ แล้วก็ เปิดปิดได้แล้วก็เซตได้นะครับ โยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ น้ำมันเติมตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องพวก service ทั่วไปของรถอยู่แล้วนะครับ โคตรหล่อ <laughs> แล้วกระจกมองข้างนี่ มุมมองนี่อย่างกับรถยนต์เลย ขับนี่แบบ ขับแล้วเท่อะขับแล้วเท่นะครับสำหรับ Spyder Can-Am F3 Limited นะ นี่ นะครับ คันนี้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ผู้นำเข้าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นร้าน ทีไซเคิลนะ ร้านพี่โตนะ ที่ขายฮาร์เลย์เดวิสันนะ ใครรู้จักอยู่แล้วนะครับ ที่นั่นเป็นคนนำเข้าเขานำเข้ามา4คัน นะครับ รุ่นนี้แล้วก็ราคาตอนนั้นที่จำหน่ายเนี่ย รุ่นนี้นะ1,700,000 บาทนะ1,700,000 บาทเลยนะ คือลองหาข้อมูลดูครับ เพราะว่าภาษีบ้านเรามันแพงเนาะรถพวกนี้นำเข้ามาถูกต้องนะนำเข้ามา ในแบบ32อยู่แล้วนะครับ เสียภาษีอะไรมาเรียบร้อยเพียงแต่ว่าที่ ผมบอกหลายครั้งนะครับ เวลารีวิวรถรุ่นนี้คือมันไม่สามารถจดทะเบียนในบ้านเราได้นะ เพราะขนส่งไม่มีแบบนะ คือบ้านเราเป็นอะไรที่แปลกมากเลย คือไม่มีแบบ พอเป็นสามล้อเนี่ยแล้วฐานล้อมันกว้างขนาดนี้ ขนส่งอ้างว่ามันไม่มีแบบให้จดทะเบียนแปลกเหมือนกันนะ คือมันก็ยังคงความแปลกอยู่นะ <laughs> ถึงแม้เราจะนำเข้ามาถูกต้องนะ แต่ว่า เรื่องของกฎหมายจดทะเบียนบ้านเราก็ยังเป็นอะไรที่มันล้าหลังอยู่มากๆเลย นี่ประเทศ ทั่วโลกไปถึงไหนนะ พวกรถพวกนี้มันจดทะเบียนได้ แต่บ้านเราดันไม่มีแบบให้จดแปลกเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คันนี้ก็มีเสียพรบนะครับ พรบเนี่ยจำเป็นต้องเสียนะ พรบเนี่ยปรับแพงนะ ไม่มีเนี่ย 10,000 บาทเลยนะสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นพรบต้องซื้อติดนะ ซื้อติดได้นะครับ เพราะว่าใช้เลขตัวถังนะครับ ใช้เลขตัวถังเลขเครื่องในการซื้อพรบนะครับ แต่จดทะเบียนมันจดไม่ได้ ถามว่าขับได้ไหมก็ขับได้นะ เพราะว่า คนที่เล่นรถพวกนี้บางทีก็ขับไปเชียงใหม่ลงใต้อะไรเงี้ยโหล่าสุดเนี่ยมี พี่เฮียคนหนึ่งเพิ่งจะขับไปเบตงนะขับไปคันเดียวนะเบตงรุ่นนี้เลยสีน้ำเงิน คนอาจจะ เพื่อนๆคนไหนอาจจะเห็นบนท้องถนนนะแต่ว่ารถพวกนี้อย่างที่บอกคือมันก็จำนวนน้อยแหละเพราะราคาล่ะรถใหม่มันค่อนข้างสูงนะ1,700,000 บาทนี่ไปซื้อรถเบนซ์ได้เลยอย่างเงี้ยนะ นะครับก็ แรงม้าของรถรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่115แรงม้านะ แรงบิด96นะครับแล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลังแล้วข้างหน้านี่เป็น Brembo มาให้เลยนะครับหล่อๆเลยนะครับแล้วก็มีเบรกไฟฟ้านะครับ ยางล้อเนี่ยเป็นล้อ15นิ้วทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับความจุถังน้ำมันอยู่ที่27ลิตรนะครับความจุถังน้ำมัน27ลิตรเลยนะครับ ความจุสัมภาระเนี่ยอยู่ที่199เลยนะโอ้โห สัมภาระนี่คือลืมไปนะเพราะว่านอกจากที่มันจะมีกล่องด้านท้าย2กล่องนะพร้อมกับกระเป๋านะมันจะมีฟังด้านหน้านะ นี่เปิดตรงนี้ ปึ๊บ นี่เราต้องใช้มือ ผมมือเดียวก็ลำบาก <laughs> อ่ะเปิดมาให้ดูนะครับนี่เป็นถังฟังเขาเรียกฟังใช่ไหมด้านหน้าภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ว่า แอบเล็กไปหน่อยนึงถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะนี่ให้ดู คือ ที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยของรุ่นก่อนเนี่ย มันใหญ่กว่า นะกว้างกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่อันนั้นมันจะแคบกว่าแต่ว่าเรื่องของ body อ่ะ body ตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย ก็อาจจะเป็นเพราะ เรื่องของตำแหน่งหม้อน้ำนะเพราะว่ารุ่นนั้นนะหม้อน้ำจะอยู่ด้านข้างนะ เนี่ยมันอยู่ด้านข้างด้านข้างตรงหน้าแข้งเรา ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ตรงนี้หม้อน้ำ นี่หม้อน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้จะแอบร้อนนิดนึงนะครับเวลาพัดลมไฟฟ้าทำงานก็จะร้อนขาหน่อยแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนี้แหละอยู่ด้านหน้านะครับมันก็เลยทำให้ตัวที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยขนาดมันก็เลยต้องแคบลงมานะครับเพราะว่ามีตำแหน่งหม้อน้ำแล้วก็มีพัดลมหม้อน้ำอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับแต่ก็เพียงพอต่อการเก็บของนะ เนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้แน่นอนเพราะทรงรูปแบบทรงเนี่ยเป็นทรงหมวกกันน็อกเลยนะครับ นี่ รับได้น้ำหนักได้ 6.8 นะ ประมาณนี้ใหม่ๆอันนี้เอกสารนะครับเอกสารพวก ใบนำเข้านู่นนี่นั่นนะครับประมาณนี้นะ ใครซื้อก็เอาไปด้วยแล้วกัน คือรถพวกนี้พอมันจดทะเบียนไม่ได้เนี่ยหลายคนก็ชอบถามว่า แล้วขับท้องถนนได้เหรอได้ครับเพราะว่าคุณก็ซื้อพรบเอาเพราะพรบเขาปรับเยอะเนาะ ก็เหมือนกับคุณไปซื้ออ่ะ X-Max คันหนึ่งก็ได้ ซื้อ X-Max หรือซื้อ PCX คันหนึ่งแล้วคุณยังไม่จดทะเบียนอ่ะข้อหาก็คือเดียวกันไม่นำรถจดทะเบียนมาใช้ในทางนะครับข้อหานี้เนี่ยตามกฎหมายปรับสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทนะครับสูงสุดนะไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ แต่ว่ารถเราเข้ามาถูกต้องนะแสดงความเป็นเจ้าของถูกต้องมีใบซื้อขายถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็ตัดปัญหาเรื่องโดนยึดรถได้นะครับแล้วก็เรื่องสรรพสามิตไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถใหม่นำเข้าแล้วก็สรรพสามิตชำระมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับศุลกากรสรรพสามิตเรียบร้อยหมดนะครับเมื่อไหร่ที่บ้านเรา ขนส่งบ้านเราเปิดให้จดทะเบียนก็อาจจะทำให้รถพวกนี้ราคามันขึ้นนะเพราะว่า คนที่รอจดทะเบียนก็เยอะอยู่นะแต่ว่าอย่างที่บอกบ้านเรานี่ เรื่องจดทะเบียนนี่เป็นเรื่องที่ แย่มานมนาน <laughs> บางทีไปประมูลรถศุลกากร รถ เนี่ย ประมูลเสร็จไปจดทะเบียนขนส่งไม่ลิงก์กันซะงั้นจดทะเบียนไม่ได้ซะงั้นก็มีเหมือนกันนะ <laughs> มีเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธที่โทรศัพท์มือถืออันนี้อยู่นะมันก็เลยจะเปิดเพลงให้ฟังไม่ได้เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์อีกนะตอนนี้กำลังโหลดนะกำลังเชื่อมต่ออยู่ นะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อได้มันก็จะแสดงผลขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยนะครับหน้าจอก็ขนาดใหญ่ยาวเลยนะครับนี่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรพวกนี้มันก็มีบอกอยู่นะครับความร้อนน้ำมันนี่เชื่อมต่อบลูทูธและนี่สัญญาณโทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่มือถือผมระบบฟังเพลงอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแสดงผลเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะมีไฟนะตรงประกับนะนี่จะมีไฟซ่อนอยู่กลางคืนนะสวยอยู่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า เสียงเป็นไงเสียงเล้าไหม เล้าหรือมากเสียงนะครับนี่ สตาร์ทปุ๊บเนี่ยล้อแฮนด์จะเบาแล้ว จะมีระบบช่วยมา นี่ โอ้เสียงเป็นไง โอ้โห ผมบอกเลยว่าคันนี้เสียงแม่งเล้ามาก อ่ะมาไฟขอทางดู ดูระบบไฟนะ ไฟด้านหน้า มี daylight แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟหน้านี่สว่างมากนะครับ มาดูด้านท้ายกัน นี่ เป็น LED นะครับสวยงาม แล้วก็เห็นทางชัดเจนนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะ เกรงใจเพื่อนบ้านเสียงมันดัง ประมาณนี้นะ เครื่องเสียงอาจจะยังไม่ได้ test นะ แต่ว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ มันก็จะมีอันนี้เป็นพวกทริปต่างๆนะ trip A trip B total นะครับ คันนี้18,078กิโลนะครับ วัดเป็นกิโลนะครับนี่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนู่นนี่นั่นก็จะมีบอกอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเชื่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ connect กับบลูทูธหมวกกันน็อกได้ นะครับ อันนี้เป็น connect โทรศัพท์มือถือผ่านสาย USB ด้านหน้านะครับ เพื่อแสดงผลเข้าแอปพลิเคชัน แสดงผลแบตเตอรี่แสดงผล GPS นำทางได้ฟังเพลงได้ผ่านตรงนี้ได้เลย หรือจะเป็นบลูทูธก็ได้ นะครับนี่บลูทูธก็จะเชื่อมโทรศัพท์ผมอยู่แต่เปิดไม่ได้ เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่เนาะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี AUX ให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีตั้งค่าต่างๆนะครับ เรื่องของ display ความสว่าง unit นะครับ ว่าให้วัดเป็นกิโลวัดเป็นไมล์นะครับ ภาษาไม่มีภาษาไทยอยู่แล้ว แต่มีภาษาจีน <laughs> ต่อไปจีนนี่ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ เรื่องระบบต่างๆนะครับ จอสวยจอเป็น LED LCD นะครับ สว่างสวยงาม เครื่องเสียงเนี่ย จัดเต็มแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เขาเตือนนะ เนี่ย มันดีนะระบบเพราะว่าเขาเตือนว่าเราอ่ะ ไม่ได้ดึงเบรกมือไว้ นี่ เบรกมือไฟฟ้าก็จะทำงาน คราวนี้ปิดกุญแจมันก็จะไม่ดังละ คือมัน safety แหละ เพราะว่า เกิดเราไปจอดที่ลาด ทางเอียงนะ แล้วเราปิดกุญแจแล้วเราลงจากรถบางทีรถมันไหลได้นะเพราะฉะนั้นมันจะเตือนให้เราดึงเบรกมือไฟฟ้าทุกครั้ง นะครับ ได้ท่อก็คุ้มครับสำหรับคันนี้ นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจากราคา1,700,000 บาทนะ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 980,000 บาทนะเพื่อนๆ ใครสนใจก็มาติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เฉพาะท่อเสียกับคอท่อก็มูลค่าเกือบแสนละนะครับ แล้วก็คันนี้สีเดิมและใสมาทั้งคันนะครับนี่ ไม่ต้องกลัวว่าสีจะเป็นรอยเลยนะแรปมาอย่างดี ของแต่งเยอะ เพราะว่าผมดูเนี่ยมันมีชุดไฟด้วยนะ ชุดไฟอยู่ใต้นี้ ชุดไฟอยู่ช่องนี้ เยอะมากของแต่งนะครับ ลองไปไล่หาดูนะครับ ตอนแรกก็อยากจะแต่งเหมือนกันนะ แต่พ่อค้านี่แหละ <laughs> อาชีพพ่อค้า เพราะฉะนั้นก็ขับไปขายไปครับ มันก็ สนุกมีความสุขได้เปลี่ยนรถบ่อยๆ ไม่ยึดติดกับมันนะครับ จะได้สนุกกับ รถที่เราอยากจะได้ลองอยากได้สัมผัสนะ แล้วก็รถที่ร้านนะครับ อัปเดตกันหน่อย ประมาณนี้นะมิซูโอกะนะครับ โตโยต้าฮาโมไฟฟ้า คันนี้ ขายแล้วนะครับ Honda Monkey Astro Boy นะครับ Honda Lead 125 Honda Freeway 250 Honda Foresight 250 BMW R18 นะครับ First Edition Suzuki Skywave นะครับ Goldwing นะครับ 1,800cc Touring มี 2 คันนะ อยู่ด้านใน 1 คันนะครับ BMW 650 GT มี 2 คัน แต่คันนี้ติดจองจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรับรถวันพฤหัสนะครับ นี้เป็น Skywave 650 Honda Fusion 250 มาด้านนี้นะครับ Spider Can-Am คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับพฤหัส ส่วน Burberry 300 นี่ตัวนี้ก็ รอส่งขึ้นเหนือเชียงใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ TMAX Custom เพิ่งจะติดจองไปเมื่อเช้าลูกค้ามาดูนะครับ เนื้อคู่มันมีผมบอกแล้วรถพวกนี้ บางทีคนมองว่าเมื่อไหร่รถมันจะขายได้เหรอเนี่ยเนื้อคู่มีครับรถมันแค่รอเนื้อคู่แค่นั้นเองเดี๋ยววันศุกร์ลูกค้ามารับรถ นะครับ Yamaha X-Max นะครับ BMW C 400X นะครับ BMW C 650 Sport นะครับ Suzuki Skywave 400 มี 2 คันนะข้างใน 1 คัน Burgman 650 นะครับมี 2 คันสีม่วงกับสีเทานะครับอันนั้นเป็น BMW C 650 GT Skywave 650 LX อันนี้ 4,000 กว่าโลแท้ๆนะหายากแล้วก็ Skywave 650 คันนั้นราคา 90,000 กว่าบาทแค่นั้นถูกมากๆนะครับก็ สนใจงั้นติดต่อสอบถามได้นะครับอันนี้รถผมเองยังไม่ขายนะ กว่าจะทำเสร็จ หมดไปประมาณ 600,000 <laughs> ทำแบบกิฟมากนี่เครื่องเสียงเดียวก็ 200,000 แล้วอะ ลำโพงไมโครนะครับซับ JL นี่ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย หายากแต่ก็หาได้ <laughs> นะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ